ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเป็นคลิป Random นะ ไม่จำกัดเวลาในการรับชมด้วย เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะวันนี้ มาดูลัคนาราศีของคุณหรือเขากันก่อนนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ สิงห์มาอีกแล้วนะคะ ก็มีธนูด้วย พฤษภกัน กรกฎมีนนะคะ แล้วก็มีชาววันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์มาสองเลยนะคะ วันศุกร์มาสอง แล้วก็ชาววันจันทร์ อ่า แล้วก็ตัวเลขต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา แล้วก็ตัวอักษรเกี่ยวข้องกับชื่อจริง ชื่อเล่นนามสกุลก็ได้นะคะ มาดูกันเลยว่าข้อความจากเขาวันนี้นะคะ ที่อยากจะบอกคุณมีอะไรบ้างนะ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ The Moon นะคะ King of Wands เหมือนเขามีความกังวลเกี่ยวกับคุณนะ อืม มีความกังวลแน่นอน ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากบอกว่า ณ เวลาเนี้ย เหมือนเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เป็นกังวลจะทำอย่างไรดีนะคะ หรือมีพลังงานของความที่เขาแบบหึงหวงคุณได้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เข้าใจกัน บางท่านบางคนเป็นคนทางไกลได้นะคะ คนคนนี้ เขาอยากจะเข้าหาคุณค่ะ เขาคิดว่าเขาจะต้องมีการ take action อะไรบางอย่างแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณแล้ว คุณยังมีความสำคัญกับเขามากๆ คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่คุณและเขาเคยมีความสุขร่วมกัน อยากติดต่อคุณมานะคะ เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยแหละที่ทำให้เขารู้จักกับคำว่ารัก อืม เขาไม่กลัวกับสิ่งใดอีกแล้วนะคะ ใน ในความสัมพันธ์นี้เขาพร้อมที่จะไปต่อนะคะ เนี่ย พลังงานไพ่ใบเนี้ย อืม มาดูสิคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานเนาะ เก่งเรื่องงาน พูดจาดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนน่ารัก มาดูซิว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาจะบอกว่า เขาจะติดต่อมา เขาอยากเข้าหาคุณน่ะ อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกอึดอัดใจ กับการที่ ไม่ได้คุยกับคุณก็ได้นะคะ คือ เขาอาจจะอยากคุยกับคุณแต่เหมือนกับเขาพยายามที่จะ ไม่ทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็ดูเหมือน เขาอยากบอกว่าจริงๆแล้วคือ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับไปข้างหน้านะ อะไรอย่างเงี้ย คุณยังเป็นคนที่เขารักนะคะ เขาคิดถึงความน่ารักความอ่อนโยนของคุณ ความใจดีของคุณ ขอดูแปดดาบ ห้าเหรียญ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยากแค่ไหนนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาเลือกแล้วนะที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ เขาไม่สามารถที่จะ ไปไหนจากคุณได้ ขึ้นไพ่แปดดาบนะ ไปไม่ได้เห็นไหมคะเนี่ย วนเวียนอยู่กับคุณอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะเป็นในเรื่องของความคิดนะ เขาก็ยังไปไหนจากคุณไม่ได้ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณเหลือเกินนะคะ คุณยังมีผลต่อใจของเขาเป็นอย่างมาก คุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมประเพณีได้ด้วยนะคะ สำหรับพลังงานไพ่ใบนี้ เป็นครูบาอาจารย์ได้เนาะ อยากได้รับการให้อภัย อยากขอโทษ อยากได้รับโอกาสนะคะ King of Swords เขาตัดสินใจแล้วนะว่าเขาจะไปต่อในความรักครั้งนี้ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย เหมือนเขาได้กลับไปคิดไปทบทวนนะคะ เหมือนเขามีการได้ ได้คิดแล้วนะคะ ว่าเขาจะเอายังไงต่อ กับความรักครั้งนี้ แล้วเขาก็ได้คำตอบแล้วนะ นั่นก็คือการที่เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานั่นเอง ถ้าเขาเคยห่างหายจากคุณไป คนคนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะมาตามคุณนะ มีไพ่ของการติดตามเกิดขึ้นนะคะ รู้สึกอย่างไรคะ เขารักคุณค่ะ เขาอยากกลับมา เขาจะกลับมา เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีกว่าเดิม อยากกลับมาซ่อมแซมความรักครั้งนี้ เขาไม่เคยคิดเลยว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันจะมากมายขนาดนี้ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะรักคุณได้มากขนาดนี้นะคะ เขาอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ถ้าเขาได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะว่า คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหน และ เหมือนเขามีทางออก มีช่องทางที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ในกรณีที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ง่ายนะคะ อาจจะมีอุปสรรค แต่เขาคิดว่า มันเป็นไปได้ อืม คนคนนี้ หลังจากที่เขารู้ใจตัวเองแล้ว เขามีความตั้งใจมากๆนะคะ ตั้งใจมากๆว่าเนี่ยเขามุ่งมั่น เขาอยากที่จะ สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ อืม เป็นการที่อยากจะเดินทางมาเจอคุณได้ด้วยนะ พลังงานไพ่ใบนี้ เขามั่นใจเลยว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ เป็นคุณเท่านั้นที่เขาอยากจะ ได้มาเป็นคู่ชีวิต ต้องคุณเท่านั้นเลยนะคะ เขาอยากดูแลคุณให้ดีที่สุด เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ชัดเจน เขาอาจจะกลัว กลัวที่จะรัก ปฏิเสธหัวใจตัวเอง เขาอาจจะลังเล แต่ตอนนี้นะคะ ชัดเจนแล้วว่าคุณมีความหมายต่อใจเขามากแค่ไหน เขาอยากเดินหน้านะคะ ไนท์ถือเหรียญสำรับเนี้ย ม้ามีการก้าวขานะคะ นั่นหมายความว่าเขาอยากไปต่อ อืม เขาอยากไปต่อ ยังอยากที่จะลง ลงทุนในความรักครั้งนี้ต่อไปอะไรแบบนี้นะ เก้าถ้วย ก็จริงแหละ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือก เขามีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาไม่สามารถที่จะแบบ ไปมองใครได้อีก เขาไม่สามารถที่จะไปรู้สึกกับใครได้นะคะ นอกจากคุณ เห็นไหม คนคนนี้คือเขาแบบว่า นั่งกอดอกเลยนะ เขามีตัวเลือกเข้ามา แต่เขาก็ ไม่ได้คิดที่จะไปรักใครนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ เขาพร้อมที่จะแก้ไข เขาจะไปเคลียร์กับตัวเลือกต่างๆของเขานะคะ ให้หมดสิ้นอะไรอย่างนั้นนะ เพื่อเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อเขาจะได้มาโฟกัสที่ความสัมพันธ์นี้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เขาอยากที่จะพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ ว่าเขาอะจริงจังนะ เขาจะทำให้คุณเห็น เขาจะพยายาม คุณจะได้เห็นถึงความตั้งใจของเขา สิบถ้วยเป็นพลังงานของความรักที่เติมเต็ม คุณเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็เติมเต็มหัวใจเขา คุณคือคนที่เขาอ่ะอยากจะสร้างครอบครัวนะคะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เจ็ดดาบ เขาจะไม่ลังเลอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าอะไรที่เขาลังเล อาจจะทำให้เขาต้องเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ หรือถ้าเกิดเขาเคยทำอะไรลับหลังเรา เหมือนกับเขาจะจบทุกอย่างนะคะ จบทุกอย่างก็คือจบความไม่ชัดเจนนะคะ หรืออะไรก็ตามความลังเลของเขา บางคนนะคะ อันนี้แค่บางกรณีนะ มีในเรื่องของรักซ้อน เขาก็จะจบ คือเขาจะหยุดทุกอย่างอะ ขึ้นไพ่สิบดาบอะ จะหยุดแล้วอะ เนี่ย เขาจะหยุดแล้ว เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากไปต่อกับคุณ อยากมีความสบายใจนะคะ เขาคิดถึงการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมั่นคง แปดถ้วย เขาอาจจะเคยหันหลังจากคุณไป เขาอาจจะเคยปฏิเสธหัวใจตัวเอง ว่าเขาไม่รักคุณหรือคุณไม่ใช่สำหรับเขา แต่ในวันนี้นะคะ เขาได้รู้ซึ้งแล้วนะว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขารัก แล้วเขาก็ปรารถนานะคะ เขาจะไม่ยอมที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ พลังงานไพ่หกดาบนะคะ นั่นหมายความว่าเขาอยากกลับมาเคลียร์ใจนะคะ อยากปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็ได้เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ คนคนนี้อาจจะเป็น เอ่อ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูอบอุ่น ขอดูข้อความเพิ่มเติมนะคะ ประโยคข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ ประโยคข้อความเพิ่มเติมที่ใครคนนั้นอยากจะบอกคุณในวันนี้ในตอนนี้ค่ะ อยากได้รับโอกาสนะคะ อยากกลับมาในชีวิตเธอ อยากปรับปรุง อยากแก้ไข อย่าโกรธนานนะ ดีกันนะคนดี ฉันเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เคยรักใครมาก่อนจนมาเจอเธอ เธอกับฉันคือพรหมลิขิตนะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เรามาเริ่มต้นความรักของเราอีกครั้งนะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันไม่คิดว่าฉันจะตกหลุมรักเธอได้เร็วขนาดนี้นะคะ ฉันไม่ยอมแพ้ที่จะรักแม้ว่ามันจะยากแค่ไหน อยากเรียกเธอที่รัก จะรักใครได้ถ้าไม่ใช่เธอ อะไรอีกเอ่ย อยากเป็นคนที่เธอรักนะคะ อีกใบหนึ่งเนาะ ไม่อยากดื้อกับเธออีก ใจดีกับฉันหน่อยนะ ใต้สำรับล่ะ ฉันอึดอัดมากไม่ได้คุยกับเธอ <laughs> อยู่ไม่ไหวอะ อย่างที่นกบอกอะนะ นี่ก็เป็นข้อความทั้งหมดที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ